หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ไปเห็นการเตรียมดอกไม้ดอกเข้าพรรษากันไปแล้วนะครับและทางฝั่งงานแห่เทียนอุบลเนี่ยเขาก็เตรียมงานกันเกือบจะพร้อมแล้ว ในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของสระบุรีก็มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ค่ำคืนสุดท้ายก่อนเข้าวันเทศกาลง่วนอยู่กับการเตรียมงานอย่างขยันขันแข็งเลยล่ะครับ
หลังจากที่เราได้ไปเห็นการเตรียมดอกไม้นะครับที่เขาจะใช้ในการใส่บาตรกันไปแล้วนะครับผมตอนนี้ดอกไม้พร้อมแล้วผมก็เลยปลีกตัวมาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญของเทศกาลนี้เลยนะครับนั่นก็คือขบวนรถบุปชาตินะครับซึ่งเป็นขบวนรถที่มาจาก ทุกอำเภอเลยนะครับในจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะครับจะมาประดับตกแต่ง ด้วยดอกไม้นะครับสวยๆงามๆเนี่ยแล้วก็จะเคลื่อนขบวนกันไปในพิธีเปิดที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะครับในวันนี้เนี่ยที่เทศบาลอำเภอพระพุทธบาทนะครับก็จะมี ขบวนรถที่มาจาก หลากหลายอำเภอนะครับประมาณ 2-3 คันเนี่ยมาเตรียมงานอยู่ตรงนี้นะครับ ดึกดื่นค่ำคืนแล้วฝนก็ตกด้วยนะครับทุกคนก็ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับเพราะว่า ดอกไม้เนี่ยจะจัดไว้ได้เตรียมการไว้ก่อนเนี่ยไม่นานนะครับเพราะว่าจะต้องสดใหม่เสมอ ตอนนี้ใกล้เสร็จหรือยังครับ อีกกี่เปอร์เซ็นต์
ก็อันนี้เพิ่งได้50%
50% เองเหรอ
ครับ อันนี้เพิ่ง 50
โอ้ผมเห็นว่ามันเยอะแล้วนะยังเหลือ
อันนี้เพิ่ง 50ยังไม่ได้ครึ่ง
ครึ่งทางเองเหรอ
เราจะไม่เห็นช่องโหว่ รายละเอียดเราจะต้องเก็บให้หมด
แสดงว่าพรุ่งนี้นี่
พรุ่งนี้ก็จะเต็ม
พรุ่งนี้เต็ม
จะไม่มีมองขึ้นไปจะไม่เห็นเชือกไม่เห็นผ้าไม่เห็นทุกอย่าง
ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลไหมครับ
เช้าทุกคันเช้าหมดได้มารวมกันทั้งจังหวัดและคนจังหวัดอื่นคนที่อื่นเขาก็มารู้ประเพณีวัฒนธรรมเราด้วย
เช้า ครับผม
เขาจะได้เรียนรู้ว่าเราอยู่กันยังไง
ครับ ดูครับผู้อยู่เบื้องหลังขบวนรถสวยๆงามๆนะครับ ขยันขันแข็งคืนนี้ยันหว่างครับยันหว่าง
ก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะ
มี อะไรนะครับ
นอนน้อยแต่100%
คุณผู้ชมเห็นรถคันใหญ่ๆเนี่ยนะครับอาจจะเห็นในทีวีหรือยังไงเนี่ยนะครับ คันใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆที่เป็นรายละเอียดสวยๆงามๆเนี่ย ไม่ได้มาจากช่างฝีมือมืออาชีพที่ไหนเลยนะครับมาจากเนี่ยกลุ่มคนที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับทำกันเองด้วยมือของพวกเขาทั้งนั้นเลยนะครับประกอบขึ้นมาเป็นคนคันรถใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ทำจากสองมือและจากหัวใจ นะครับโอ้โหสุดยอดจริง คืนนี้ฝนตกหนักครับฟ้าฝนไม่เป็นใจเอาซะเลยนะครับเนื้อตัวเปียกโชกเลยนะครับแต่ก็ยังไม่หยุดงานกันเลยนะครับ สุดยอดเลยแล้วทำไมถึงต้องตากฝนทำกันขนาดนี้ครับ
ก็ต้องทำเพื่องานไม่งั้นมันก็ไม่เสร็จ เราต้องให้มันได้ทันเวลาด้วย
ครับ ต่อให้ฝนตก ก็ต้องทำ โอ้โห
ดูสิครับแต่ละคนทั้งตั้งใจและเต็มที่กับเทศกาลนี้เกินร้อยจริงๆครับแม้จะดึกดื่นฝนตกฟ้าคำรามแต่ก็ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยท้อถอยเลยนะครับมีหนำซ้ำดูสิฮะเต้นไปจัดดอกไม้ไปออกสเต็ปไป สนุกกับการทำงานเหลือเกินนับถือพี่ๆเขาจริงๆนะครับหลังจากนี้ครับขบวนรถบุปผชาติของแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่เทศกาลตักบาตรดอกเข้าพรรษาแล้วล่ะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็จะขอไปส่องทางอุบลกันบ้างนะครับ
นอกจากความสวยงามของต้นเทียนนะคะ ของคุ้มวัดต่างๆ ที่จะนำมาแห่ให้ผู้คนได้ชื่นชมกันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยนะคะ ก็คือขบวนฟ้อนนะคะ ที่จะมานำต้นเทียนของชุมชนต่างๆเนี่ยแห่ไปรอบเมือง ตอนนี้นี่ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะถึงวันงานจริง การฝึกซ้อมของน้องๆนี่ก็เข้มข้นแล้วก็เอาจริงเอาจังมากขึ้นเรื่อยๆ น้องๆนี่ดูหน้าตาค่อนข้างเคร่งเครียดอาจารย์นี่ก็มีดุมีอะไรบ้างเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วตุนตั้งใจว่าจะมาขโมยท่ากลับบ้านไปสัก 2-3 ท่าเวลาวันงานจริงเนี่ยจะได้เต้นเป็นกับเขาบ้าง คือหลังจากที่อาจารย์เขาซ้อมกลุ่มใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็มีการจับกลุ่มย่อยนะคะ ออกมาติวเข้มกันจัดท่าจัดทางนี่คือทุกอย่างจะต้องเป๊ะจะต้องมีความพร้อมเพรียง แล้วก็ตูนเห็นน้องๆนี่เอาจริงเอาจังกันมากๆเลย เดี๋ยวเรา แอบเข้าไปคุยกับอาจารย์ดีกว่าว่าการซ้อมนี่ไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะน้องๆกลุ่มนี้แหละที่จะเป็นขบวนที่จะนำขบวนของเทียนของวัดพระธาตุหนองบัวค่ะ ทำไมถึงต้องซ้อมกันหนักขนาดนี้คะอาจารย์
คำว่ารำมันคู่กับคนไทยคนอีสาน คนอีสานเนี่ยเขาจะมีจังหวะที่เป็นจังหวะ
ค่ะ
เอกลักษณ์ของเขาคือจังหวะเซิง
อืมๆ ค่ะ
สังเกตดูการรำของเขาจะเป็นการเร็วสนุกสนานร่าเริงเราทำอย่างนี้ก็เพื่อที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานเผยแพร่ให้คนต่างชาติเพราะว่าแห่เทียนพรรษาในแต่ละปีนะฮะจะมีทั้งคนไทยกรุงเทพมหานครจากภาคอื่นๆ
อืมๆ อืม ค่ะ
จากต่างประเทศด้วยเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมกัน
อื
ค่ะ
น่าชื่นชมมากเลยตุนเอาใจช่วยนะคะอาจารย์อย่างนั้นวันนี้ตุนขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอด
ค่ะ
<laughs> ให้อาจารย์สอนท่าสักสองสามท่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมโอเคอ่ะตุนอาจจะขอแจมอยู่แถวๆนี้แหละนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ เชิญเลยครับ
ยืนยังไม่ค่อยอยู่ ช่วยสอนพี่หน่อยสักสองสามท่าได้ไหมมีท่าไหนบ้างมีท่าไหนบ้างเอาแบบง่ายๆเอามันต้องเริ่มจากยังไงต้องดูจากเท้าก่อนหรือว่ายังไงก่อน อ๋อไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะดึงค่ะดึง
นั่นไงครับเอากับเขาสิครับไปที่ไหนก็ต้องออกสเต็ปขนาดเต้นไม่เป็นก็ยังขอให้เขาสอนอีกโอ้โห เอาไปเลยครับตำแหน่งเจ้าแม่หลงเท้าไฟให้เธอคนนี้ไปเลยครับ
เอ้ย
ได้ไหมคะได้ไหม
ได้ค่ะ ใครอย่าบอกให้พี่หยุดนะคะ อย่าค่ะอย่าขออย่าให้เราหยุดค่ะ ตูนไม่รู้ว่าที่สระบุรียังไงนะคะแต่ว่าตูนเนี่ยยังไม่ถึงงานตูนก็พร้อมแล้วนะคะ
สระบุรีเจออุบลราชธานีต้องชิดซ้ายอย่างแน่นอนโดนคำท้าแบบนี้ผมจะยอมได้ยังไงล่ะครับเดี๋ยวป้าเซิร์งให้ดูเลย เรื่องเซิร์งเนี่ยสระบุรีอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องความยิ่งใหญ่อลังการเราไม่แพ้ใครแน่นอนครับ สัปดาห์หน้าเรามาเปิดศึกเฮ้ยเปิดเทศกาลกันอย่างยิ่งใหญ่
ไม่เคยเห็นคนมาร่วมกันตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกันจำนวน มหาศาลขนาดนี้นะครับสุดยอดจริง
งานนี้มีจัดเต็มมาทั้งแสงสีเสียงเซิ้งกันให้ยับเต้นกันกระจาย สวยสดและงดงามแล้วยังเปี่ยมไปด้วยพลังเทียนที่ผ่านการทุ่มเทอย่างหนักในการบรรจงสร้างก็พร้อมที่จะอวดโฉมแก่ชาวโลกแล้วล่ะครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Fiesta Diary หลงเทศกาลโลกวันเสาร์หน้า 3:45 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
อันนี้เป็นเหมือนซุ้มให้ลองทำเทียนนะคะนี่เป็นแบบเทียนสวยงาม เทียนหอมด้วยป่ะคะเนี่ย หอม เทียนเนี่ยสวยไหม
สวย
เทียนเนี่ยกับพี่เนี่ยใครสวยกว่ากัน
อะไรสวยกว่า
มาครับหนึ่งอ้ามมาใส่กล่องลูกเสียใจ